สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาที่ผาช่อค่ะทุกคน พาทุกคนมาชมวิวที่ผาช่อ แล้วก็จะพาไปดูที่ผาช่อว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ มหัศจรรย์ธรณีแปรสัณฐาน อันนี้คือวิว อันนี้คือทางลงด้วยค่ะ อันนี้คือทางลง อันนี้เขาก็จะมีบอกเล่าเรื่องราวว่าเป็นยังไง การผุพัง การอะไรของหิน แล้วก็จะมีเส้นทางเดินค่ะ ให้เรารู้ว่าเราจะไปยังไง นะคะโอ้ยวิวสวยเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นตอนเช้าๆมันก็น่าจะสวยเนาะนี่ค่ะ อันนี้คือแก๊งของเรา ด้านบนก็จะมีร้านกาแฟเหมือนกันนะคะ มีร้านกาแฟอยู่ข้างบนทางลง มันมีหลายจุดมั้ง มีหลายจุด รถเขาก็มาส่งเราตรงจุดนี้ แล้วก็ให้เราเดินลงไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะไปรอรับอยู่ข้างล่างไปเดินไปดูข้างล่างกัน เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวแบตหมดค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพอถึงใกล้ๆแล้วเราก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ นี่คือทางเดินลงค่ะทุกคน แต่คนขับรถของเราจะไปรออยู่อีกจุดหนึ่งคือเราเดินลงแต่เราจะไม่เดินขึ้นค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆ มันก็เลยจะไม่ทำให้เราเหนื่อยมาก ถ้าเกิดคนไม่รู้ก็ลงตรงนี้แล้วก็มาขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปอีกจุดหนึ่ง แต่เราไม่ขึ้นค่ะ ลงอย่างเดียวแล้วก็เดินยาวไปเลย
Thank you.
<laughs>
Your band. Going down. Gonna have to go back up.
อืม
To the left.
Yes. ตรงนี้เป็นร่องแม่น้ำตำนานแม่น้ำปิง อ๋อ นี่ไงเป็นร่องนะคะ แสดงว่าสมัยก่อนจะเป็นร่องน้ำแม่น้ำไหลลงสู่แม่ปิง แม่น้ำปิงเขาก็จะมีบอกไว้เรื่องราวของที่นี่เนาะไปเดินต่อ
So it used to be a riverbed. Yeah, it looks like a riverbed.
โอ้ นี่ค่ะ เป็นร่องน้ำ สมัยนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม มีแต่ร่องรอย
There's
เขาก็จะมีบอกค่ะ
a wonderful plant.
ว่ามีต้นอะไรบ้าง นี่ไงต้นติง
Height of 15 found dry.
ต้นอะไรอะไร เขาก็จะบอกว่าไอ้นี่ต้นอะไร อันนั้นต้นอะไร อ๋อ เป็นทางเดินขากลับแล้วเราต้องเดินทางนี้ใช่ไหม ลงข้างล่าง เพราะว่าเป็นร่องน้ำ ร่องน้ำแม่ปิงสมัยก่อน นี่ป้ายเขาบอกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ มหัศจรรย์ธรณีแปรสัณฐานผาช่อ นะคะ มันก็จะมีลูกศรบอกว่ามาทางนี้ เราก็จะลงมาทางนี้ค่ะทุกคน นะคะ อ๋อ จุดไหนเป็นจุดไหนเขาก็จะบอก อ๋อ มหัศจรรย์อิทธิพลแรงลม อ๋อ เนี่ยนะ อ๋อ อิทธิพลแรงลม นะคะ ดูดีๆ อ๋อ ว้าว ไป เดินต่อไป จะมีน้ำซึมออกมาเหมือนกันนะคะ ข้างล่างเนี่ย อันนี้เขาบอกอะไร สถานีที่ 4 ทรายแป้งบริเวณผาช่อ อ๋อ
Wow.
นะคะ ว้าว เหมือน นั่นอะ ว้าว เนี่ยค่ะ ว่าทรายแป้ง เขาก็จะบอกเรื่องราวว่าเป็นยังไงยังไง แป้งเป็นตะกอนแม่น้ำที่ถูก พัดด้วยกระแสน้ำ อะไรอย่างเงี้ย ว้าว สวยเหมือนกันนะคะทุกคน ไปต่อ แต่ละจุดละจุดเขาก็จะมีบอกว่าเป็นยังไงเนาะ มหัศจรรย์กำแพงทรายแป้ง เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนอันที่สี่ ดูใกล้ๆ ดูก็สวยๆเหมือนกันค่ะ นะคะ ดูใกล้ๆ ไม่รู้ว่ารูปออกมาจะเป็นยังไงเนาะ แต่เรามองอย่างนี้มันก็สวยนะคะทุกคน อันนี้คือจุดที่ 6 กระแสน้ำปรากฏแห่งธรรมชาติ นี่เขาจะมีบอก การกัดเซาะของกระแสน้ำจากธรรมชาติทำให้เกิดการผุก่อนกัดเซาะชะล้างเนี่ยค่ะ
从这里下来，就走到这里了，走到1号，然后他就回去了，所以他啥都没看。
ตรงจุดนี้คือที่สุดแห่งประติมากรรมกำแพงทรายแป้ง
ดีแล้วที่เดินขึ้น
อ๋อ
<laughs> นอกอันนี้ตาย
นี่
It's cool.
ว้าว
The shop.
สวยค่ะ ผาช่อ หม่อนลองแหง ลองแหง หมายความว่ายังไงเนาะภาษาเหนือค่ะทุกคน ลองแหงหรือยังไงลองแหงป่ะโน่นไปแล้ว เราก็จะตามวัยรุ่นเข้าไปนะคะปาดสถานี 7 มหัศจรรย์เป่าพืชอดทนและแข็งแกร่งคืออะไร คือต้นไหนอะต้นพวกนี้เหรอ เนี่ยนะไม้เป่าเป็นภาษาเหนือ คือชื่อพันไม้ภาษากลางเรียกลัง อ๋อ ต้นลัง พบขึ้นในระดับน้ำทะเลจนถึงสูงประมาณ 1,300 เมตร เติบโตได้ในบริเวณที่ผาช่อปะเดินทางต่อไปโน่นสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะทุกคนผาช่อทางออก
Cool.
อ๋อ นี่ อยู่ข้างล่างค่ะทุกคน ไปเบิ่งกัน ว่าข้างล่างมีอีหยังนะคะทุกคน
Little towers, little columns.
เป็นเสา ว้าว นี่ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันค่ะ ว้าว
Whoa.
นี่ค่ะ ทางยางขึ้นแล้วก็ยางลง ชื่อสถานที่ผาช่อ สภาพพื้นที่ปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อ๋อ มีศูนย์บริการแจ้งเหตุด้วยนะ ไป อ๋อ มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยค่ะทุกคน มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย สวัสดีค่ะ ว้าว ลิงเปาอะไรนะ
ลิงเป่าเจือก
ลิงเปาเจือก
ลิงนี่แปลว่าตะลิ่ง
อ๋อ ตะลิง
เป่านี่คือสาว
อ๋อ เปาคือสาว เปาเชือก เอ้ย เปาคือสาวเชือก อ๋อ เจือกคือเชือก อ๋อ ลิงเปาเชือก
เวลาลงให้จับเชือก
อ๋อ เวลาลงให้จับเชือก ความหมายเขาอย่างนั้น อ๋อ ว้าว Wait a little bit, wait, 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 wait. Okay. ว้าว
Where are you from?
Singapore, and she's from Philippines.
All right.
You?
France.
Ah, we met a lot of French this trip, huh?
Huh?
We met a lot of French this trip.
Oh, really?
Yeah.
Okay.
That really looks like a
It does.
fluted pillar, like Roman column.
It looks like a column pillar.
Like that's crazy.
อ๋อ อันนี้เป็นเสาโรมัน สถานีที่ 8 เสาโรมันค่ะทุกคนเหมือนไหมมันเสาโรมันไหมกระบวนการธรณีแปรสัณฐานของโลกที่เปลี่ยนแปลงทำให้ขั้นตอนตะกอนบริเวณนี้ถูกดันตัวขึ้น ปัจจุบันกระบวนการทางธรรมชาติเช่นรากไม้ฝนลมกระแสน้ำช่วยกันกัดเซาะบริเวณผิวด้านบนและด้านข้างของตะกอนเกิดการพังทลายคงเหลือแต่ทรงเสาตะกอนที่สวยงามดังเช่นเสาโรมัน ว้าว สถานีที่ 9 มหัศจรรย์ผาช่อ ตะกอนผาช่อเกิดจากการสะสม ทับถม
And they do all the stuff. Okay, you work in this area like
I work on, it's a soap opera. You know,
ของตะกอนแม่น้ำโบราณยุคเทอร์ซีเรีย มีอายุมากกว่า 5 ล้านปี
1 year called The Young and the Restless.
ปาด
So
ตะกอนบริเวณนี้ถูกพามาด้วยกระแสน้ำที่มีแรงความไหลสม่ำเสมอ คงตัวต่อเนื่องยาวนานทำให้เกิดการ
Okay.
คัดขนาดตะกอนที่ดีประกอบด้วยชั้นกรวดทรายและทรายแป้งที่มีขั้นตะกอนหนาและแยกชั้นตะกอน
This is our second day up in Chaingmai.
ว้าว
So
Ah, okay. Yeah, I'm here since 12.
Oh, okay.
สวยค่ะทุกคน
I'm leaving the day after tomorrow to Vietnam.
ว้าว
Yeah, we're going to Vietnam after this too. Yeah. We're gonna fly to Hanoi and then
All right.
Halong Bay, and then we fly out of Ho Chi Minh or yeah, Saigon.
So how
ตรงนี้ก็สวยค่ะทุกคน
I discover you like stuff about like I
ตรงนี้ก็สวย
discovered yoga.
Oh, I love yoga. Yeah.
Oh my God, that's so powerful.
Yeah.
So now I will try to do some more because it's a reload the battery.
Yeah. Hard
Yeah,
สวยมาก
to I can't just go for whole months.
ค่ะ มาอยู่ตรงนี้สวยค่ะใหญ่มาก
Ah, ah, yeah, that the whole thing.
yeah.
I'm dreaming about having a dog, but
It's a lot if you go to
But you like to travel, so yeah.
yeah,
travel. It's kind of, yeah.
Yeah, I know, yeah.
same about the children.
Yes, exactly.
Yeah, no children.
<laughs>
Yeah, no children for us
Yep, no, because we like to
Yeah,
because
travel too much.
we want to go travel.
<laughs>
The dog is enough, you know.
Yes,
Yeah,
exactly.
for the moment.
for the moment.
A cruise,
Yes, that's what we're doing, a cruise.
but you have so many shitty cruise.
There's so many options.
Yeah, yeah. So we looked on, you know, I've heard of Lonely Planet books, travel books.
Yeah, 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 of course.
We looked on that and we did research on that
Did research on individual ones like from there and from other places.
and we would go to their websites and our YouTube, different people and like just
Okay, so you're
But you don't really know.
yeah,
basically doing a
Yeah.
hope.
detective stuff, like
Yeah, exactly.
Yeah.
yeah, but you're fine.
You don't really know.
Yeah, it seems like a good one.
That's a good thing to do.
Like,
Mm-hmm.
so we'll let you know afterwards.
Fingers
But
นี่คือ
crossed.
hopefully
<laughs> Yeah.
รอบๆนะคะทุกคนด้านรอบ
it's good. Yeah. So, but we're only going out, spending the night one night and then coming back. You know what I mean? It's like one day, one night cruise.
Short time, yeah.
I know you
Ah, yeah,
Mm-hmm.
can do two, three, four night, four night.
I will do four.
Good.
Yeah,
Yeah.
Yes.
but I heard.
<laughs>
I love how like just the roots are kind of like,
Yeah, it's cool how they like.
and like the bush is still alive there.
เสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็จะเดินลงไปนะคะ เราจะเดินลงไปขึ้นรถ ว้าว สวยค่ะแดดส่องแล้วมันจะสวยมากเลย ว้าว นึกว่าหมดแล้วค่ะด้านนี้ ว้าวทุกคน ว้าว
You good?
สวยมากเลยค่ะแดดส่องแล้วสวยมาก ว้าว
Harder stuff. Yeah, it's probably like 1 million years, hard stuff. 1 million years, hard stuff. And that was a longer period of hard stuff, like the, based on whatever was weather happening, you know.
ด้านนี้แดดส่องจะสวย ดูสองคนนี้เขาเล่นกัน นี่ค่ะไม่ได้ใหญ่นะแต่ถ้าเกิดเราดูใกล้ๆมันก็สวยนะ เนี่ย เกิดจากการกัดเซาะ ว้าว ห่อมกองกีดมหัศจรรย์ธรณีแปรสัณฐานอีกที่หนึ่ง โอ้ ทุกคน ว้าว ธรณีแปรสัณฐาน หมายความว่ายังไงคะ ธรณีแปรรูปอย่างนี้เหรอว้าวทุกคนสวยจังเลย พอเราเดินออกมาจากตรงผาช่อค่ะเราก็จะเดินออกมาทางนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะเจอ ว้าว นี่ค่ะ ว้าว สวยมาก นี่ อันนี้ก็สวย ว้าว ดูทุกคน นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินกลับนะคะทุกคน ว้าว นี่ค่ะ ว้าว เราจะเดินตามทางอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นอะไรมหัศจรรย์ธรรมชาติ ตะกอนกรวดแม่น้ำปิง จัดเรียงตัวตามกระบวนการธรรมชาติตั้งอยู่บนผืนทรายแป้งได้อย่างน่าอัศจรรย์ เนี่ยนะ ว้าว เนี่ย สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ไง ว้าว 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 เดินทางต่อค่ะ จะไปตามซอกอย่างนี้ค่ะ เรื่อยๆ ว้าว เขาแฮปปี้เขา นี่ ตรงนี้สวยจังเลยค่ะทุกคน ดูใกล้ๆสวยนะ แต่ไม่รู้วิดีโอที่ออกมาจะเป็นยังไงเนาะ สวย คือธรรมชาติสร้าง ธรรมชาติสร้างสรรค์ เป็นชั้นๆ เสียงอะไรหล่นลงมา นั่นค่ะ ว้าว ว้าว ไปต่อไป ดูเห็นตรงนี้สวยค่ะ ด้านบนจะเป็นสีขาว เนี่ยข้างบนจะเป็นสีขาว มันก็จะเป็นแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน ก็จะมีมอดน้อยๆสีเขียวจับอยู่นี่ค่ะทางยาง ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนอันนี้เป็นร่อง ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เราก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องนั้นด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปเรื่อยๆบ่ฮู้ว่าจะไปไสเนาะ สวยคือกันค่ะ สวยสวย สวยแบบธรรมชาติสร้างสรรค์ค่ะ ไม่ใช่มนุษย์สร้างสรรค์เด้ งามค่ะ งาม งาม